สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการล่อรากนะครับ ซึ่งผมเองนะครับเคยนำต้นนี้มาปลูกนะครับ เคยนำต้นนี้มาปลูกนะครับ โดยการตัดปลายรากของเขานะครับ รากฝอยเขาจะไม่มีนะครับ รากฝอยจะไม่มีนะครับพอไม่มีรากฝอยนะครับ พืชก็ไม่สามารถที่จะหาอาหารได้นะครับ ไม่สามารถที่จะกินได้นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการล่อรากเขานะครับ โดยให้รากเขาแตกเร็วนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยแตกช้ามากๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อนแตกช้ามากๆครับ ไม่รู้กี่เดือนแล้วเนี่ยนะครับ นะใบมันถึงจะออกมาเขียวเล็กๆอย่างนี้นะครับนะก็ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีใหม่นะครับ โดยที่ ผมก็ได้ยินนะครับ ได้ยิน อาจารย์ที่เก่งๆในด้านชวนชมนะครับเขาพูดมานะครับว่าการที่จะล่อรากชวนชมนะครับ ให้มันออกเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้ดินละเอียดล่อนะครับ ใช้ดินละเอียดล่อนะครับ สมมติว่ารากชวนชมไม่เยอะเนี่ย เราจะใช้ดิน กาบมะพร้าวอย่างเงี้ยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หรือว่าเราร่อนแล้วเราคิดว่ามันละเอียดแล้วอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันละเอียดแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย นะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ มันต้องละเอียดแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดินที่ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นะฮะไอดินแบบนี้ได้จากตรงไหนครับ ก็จากขี้เถ้าแกลบนะครับขี้เถ้าไฟนะครับ ที่เราเกิดจากการเผานะครับ นะฮะเผาเนี่ยเวลาเผาเสร็จปั๊บนะครับ ก็ตักน้ำลดซะหน่อยนะครับ ก็เกิดจากการเผานะครับ เผาหรือว่าไปซื้อขี้เถ้าแกลบมาก็ได้นะครับ แล้วก็ผสมดินนะครับ ดินที่เป็นดินจริงๆนะครับนะฮะ ดินแบบเอาละเอียดนะครับเอาละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ หรือว่าใครไม่มีดินละเอียดก็ใช้ทรายก็ได้นะครับร่อมันนะครับทรายละเอียดนะครับร่อมันนะครับ นะมันจะได้ผลดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทดลองกันนะครับ ซึ่ง ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ เพราะว่าการล่อรากเนี่ยมันต้องใช้ดินละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไม่มีความชื้นพอนะครับ ถ้าเกิดใช้กาบมะพร้าวเนี่ยความชื้นมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่ค่อยมีเท่าดินละเอียดเนาะนะครับ มันก็จะรากก็จะ ออก ไม่ค่อยดี เกี่ยวไหมนะครับ แต่ว่าผมก็เคยใช้กาบมะพร้าวใหม่ๆ แล้วก็ปลูก มันอาจจะออกช้านะครับ อาจจะออกช้านะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้ตั้งนานแล้วนะครับ ปลูกเนี่ยเพิ่งจะ ฟื้นตัวเนี่ยโอ้หลายเดือนแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ เพิ่งจะฟื้นตัวได้ขนาดนี้นะครับ รากเขาก็เพิ่งจะแข็งนะครับ นี่ ปลูกใหม่ๆก็อาจจะนิ่มนะครับ แต่ตอนนี้เขาทรงตัวได้แล้วนะครับ แข็งแล้วนะครับ นะ อ่ะมาดูพูดมากก็เปล่าประโยชน์นะครับ นี่ต้นไม้ยังไม่มีขายเด้อนะครับเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะขายนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ มีนะครับ แต่ไม่ได้ลงขายนะครับ ก็เพิ่งจะไปส่งของที่จังหวัดขอนแก่นมานะครับ ก็ยังไม่พร้อมเนาะ อันนี้นะครับ อันนี้เราก็ใส่กาบมะพร้าวไปนะครับ กาบมะพร้าวที่หาได้นะครับ กาบมะพร้าวใหม่กาบมะพร้าวเก่าได้หมดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ลงไปแล้วนะครับ เป็นกาบมะพร้าวเก่านะครับ เสร็จปั๊บนะครับ ก็อันนี้ก็คือใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปู ผมอาจจะถ่ายมือเดียวนะครับ เพราะว่า ขาตั้งกล้องไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ นี่ถ่ายมือเดียวอย่างนี้นะครับ เสร็จปั๊บก็ขยำหน่อยนะฮะ แล้วก็ผสมดินนี่นะครับ ดินที่ว่าจะล่อรากนี่แหละครับ จะเป็นดินทรายหรือดินแกบเผา หรือเอาแกบเผามาผสมกับดินทรายก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าให้เยอะมากนะครับ อย่าเยอะมาก เสร็จแล้ว คราวนี้ก็เราก็จะใช้แต่ดินนี้เปล่าๆนะครับ เนี่ย วางนะครับ วาง โปะ อันนี้ปุ๋ยไม่ได้ใส่นะครับ ปุ๋ยไม่ใส่ ปุ๋ยไม่ได้รองก้นเลยนะครับ ถ้าใคร มีก็รองก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่รองก็ได้นะครับ นี่ใส่อย่างนี้นะครับ เสร็จปั๊บ เอาชวนชมมาใส่ตั้งเลยนะครับ ตั้งเลย นี่ บางคนก็อาจจะว่าเอ๊ะทำไมทำง่ายจังนะครับ ก็ทำง่ายสิครับนะฮะ เพราะว่าชวนชมถ้าเกิดพิถีพิถันเกินไปไป ตัดแต่งลงตัดแต่งราก อันนั้นก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าการปานีตนะครับ แต่ถ้าปลูกแบบจะดูดอกมันนะครับ จะให้รากเขาออกจะให้รากเขาเดินเนี่ยนะครับ ก็ปลูกแบบนี้ครับ นะฮะ กบลงไปด้านข้างนะครับ นี่นะครับ นี่ ผมจะไม่ค่อยกบสูงหรอกครับ เดี๋ยวรดน้ำลงไปเดี๋ยวมันก็ อันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมกบขึ้นมาขนาดนี้แต่พอผมรดน้ำลงไปเดี๋ยวมันดินที่ มันซับมันซึมลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะซึมลงไป มันก็จะเหลือพอดีนะครับเดี๋ยวผมไปรดน้ำให้ดูนะครับ นี่ เริ่มแรกก็จะเอาให้แฉะเลยนะครับ เดี๋ยวให้มันลงไปก่อนนะครับ อาจจะลงยากหน่อยนะ รอสักแป๊บรอสักแป๊บ เริ่มละเริ่มละเริ่มลงละ เห็นไหมครับ พอเราลดลงไปนะครับ มันก็จะลอยนะครับรากพวกนั้นก็จะลอยแล้วนะครับ นี่ คราวนี้เอาแค่นี้พอนะครับ ให้น้ำมันลงไปนะครับ วันนี้อาจจะรดยากหน่อยนะครับ แต่วันต่อมานะครับ วันต่อไปเนี่ยมันจะรดง่ายนะครับ นะ เพราะว่าดินมันยังเขาเรียกว่ายังไม่เซ็ตตัวนะครับ แล้วก็ การแบบว่าการอุ้มน้ำการกินน้ำของดินอ่ะยังไม่แบบ ยังไม่เต็มที่นะครับนะเดี๋ยวให้ดินมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วมันจะรดง่ายนะครับ เนี่ยนะครับก็คือเราจะใช้ดินละเอียดนะครับล่อรากนะครับ รากชวนชมที่เราตัดนะครับ ตัดแบบนี้นะครับเนี่ยยังไม่ได้ลงปลูกเลยนะครับนี่ครับตัดปลายรากนี้นะครับ ผมก็จะใช้ดินละเอียดล่อนะครับ ผมบอกยังเนาะผมยังไม่บอกเนาะเนี่ย นะครับเนี่ย แบบนี้นะครับที่ผมตัดเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยที่ผมตัดเนี่ยผมล่อแป๊บเดียวเนี่ยนะครับเห็นไหมมีดินละเอียดโอ้ยตายแล้วใช้มือเดียวเนี่ยลำบากจริง นี่นะครับเห็นไหม นะครับนี่ ก็ล่อขึ้นมา ครับรากเขาก็เริ่มเขียวแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวรากก็แตกเดี๋ยวยอดก็แตกนะครับ เห็นไหม นะครับอย่าให้มันโล่งมากนะครับถ้าเราตัดรากเขาเยอะๆนะครับเราต้องใช้ดินล่อสักหน่อยนะครับ เหมือนพวกนี้นะครับเห็นไหม ก็ใช้ดินล่อเหมือนกันนะครับนี่ ดินล่อเหมือนกันนะครับล่อรากเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ อย่าให้มันโล่งมากนะเหมือนที่ผมบอกก็ใส่กาบมะพร้าวใช่ไหมครับ ใส่กาบมะพร้าวลงไปได้นะครับใส่ได้นะครับแต่เวลานั้นนะครับให้เรานะครับหาดินละเอียดนะครับถ้ามันโล่งมากนะครับให้หาดินละเอียดมาโรยๆข้างบนแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้ดินเนี่ยมันไปซับอยู่ระหว่างซอกมะพร้าวที่มัน ซอกกาบมะพร้าวที่มัน ไม่แน่นนะครับนะครับแต่นั่นแหละทำอย่างนั้นนะครับนะฮะพอดินมันแน่นแล้วรากมันก็ออกมานะครับเห็นไหมเห็นต้นนี้ไหมนะครับนี่ อู้ยต้นนี้ปีหนึ่งนะครับดอกออก สวยมากนะครับนะฮะถึงจะเป็นฮอลแลนด์ก็สวยนะฮะ ชอบมากครับต้นนี้นะครับ นี่นะครับมีคนถามซื้อหลายคนแล้วนะแต่ไม่ได้ขายนะครับนี่ดอกบานสะพรั่งเลยนะฮะ นะครับ นี่ ดอกเต็มต้นเลยนะครับ ปีหนึ่งครบปีนะครับปีทั้งปีถึงเห็นดอกนะ ดอกมันดก ดอกมันดกนะครับเนี่ยถือว่าดอกดกนะครับเห็นไหม ถือว่าดอกดกนะครับเนี่ย นะครับเอา ก็เลี้ยงยังไงให้โตครับเลี้ยงให้โตเลี้ยงให้สม่ำเสมอให้น้ำสม่ำเสมอนะครับอย่าอดน้ำมากเกินไปนะครับเห็นไหมถ้าอดน้ำมากเกินไปก็ผอมกระเหล่งแกงอย่างนั้นนะครับ หญ้าก็ตายนะครับฝั่งนู้นนะครับเห็นไหม ต้นนี้ก็ถอนนะครับแดงกระดุมทรัพย์นี่ครับถอนนะครับ ถอนเพื่อที่จะปลูกใหม่นะครับเพราะว่ารากเขาไม่เดินนะครับ รากเขาไม่เดินต้นนี้ก็ถอนนะครับแฟนซีนะครับอันนี้เสียบยอดเองทั้งหมดเลยครับตัวนี้ ที่ผมเอาต้นตอมาตั้งแต่ตอนนู้นนะผมเสียบยอดนะฮะอันนี้ผมเสียบเองนะครับ อันนี้ก็เสียบเหลืองนะครับ อันนี้ก็สีขาว อันนี้ก็สีอะไรไม่รู้นะครับ แต่มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้สีอะไรอันนี้เหลืองแสงเทียนนะครับ3-4สีนะครับ ก็เสียบไปนะครับ คราวนี้ ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ผมตอนแรกใส่กระถาง12 นิ้วนะครับ แล้วใครมีไอ้นั่นนะครับ แบบนี้นะครับ ทำ เขาเรียกว่าตกกระถางนะครับนี่ ถ้าส่วนมากไอ้พวกเนี้ยที่จะทำตกกระถางได้เนี่ยมันจะเป็นฮอลแลนด์นะฮะ ฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็ยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ ยักษ์ญี่ปุ่นพวกส่วนมากมันจะ ยาวนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ กิ่งมันจะยาวนะครับนะกิ่งมันจะยาว ส่วนพันธุ์อื่นๆราชินีพันดอกนี่ผมก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะพวกไอ้พวกพันธุ์แบบนั้นนะก็ทำได้เหมือนกันแหละครับตกกระถางนะครับ แต่ว่าแล้วแต่เนาะว่าจะจัดโครงสร้างยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มันก็ทำง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันคอมันยาวนะฮะ ยาว คอมันยาวนะครับ อันนี้ก็นั่งแท่นเหมือนกันนะครับ นั่งแท่นเหมือนกันแล้วก็ปล่อยกิ่งยาวๆไว้นะครับ พอปล่อยกิ่งยาวแล้วก็ทำตกกระถางไปนะครับ เวลาดอกออกตรงนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะฮะก็ยังต้นไม้ยังไม่ได้ขายนะครับ วันนี้เดี๋ยว วันพร้อมวันไหนเนี่ยวันอาทิตย์นี้มั้งนะครับ เข้าที่เข้าทางได้จะขาย อันนี้ก็ อะไรนะ ราชินีพันดอกนะฮะตัดกิ่งไว้นะครับ ก็แตกกิ่งแล้วนะครับนี่ นี่ถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่ได้ส่งนะครับ เราต้องตัดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ ดอกอะไรไม่รู้เนี่ย ร่วงไปแล้ว นะครับ โอเคโอเคเอามีแค่นี้แหละนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับผม